โคตรหนาว ดอยอินทนนท์ครับ จังหวัดเชียงใหม่
สุสะสุสะหนาวมาก
<laughs> มือชาหมดแล้วเนี่ยไม่ได้เอาถุงมือมา
ว้า
<laughs> ประมาณ10 กว่าองศามั้งตอนนี้เดาๆนะเดาๆ
มองไม่เห็นอะไรเลย
แต่หนาวมาก เดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในกันไป ดูครับตรงนู้นหมอกเยอะมากเลย
สุสะสุสะ
เดี๋ยวเราเดินชมอะไรนะ
เฮ้ยห้ามเข้าลุงห้ามเข้า
เขาห้ามเข้าอ่ะทำไงดี หนูน้อยหมวกแดง <laughs> หนาวมากครับ โอ้โห สุดๆ
น้ำมูกไหลเลย
อันนี้เดี๋ยวเรามาเดินศึกษาธรรมชาติหนาวมากหูดูเช้า นี่สูงสุดในสยาม ดอยอินทนนท์ 2,565 เมตร โคตรหนาว
หนาวมาก
<laughs> ดูชุดดาว หูด้านในนี่เห็นไหม เขาเรียกป่าอะไรไม่รู้แต่มันชื้นตลอดเวลาเลย แล้วข้างในนี่หนาวมาก สูงสุดแดนสยาม ตอนนี้เราอยู่ จุดสูงสุดของประเทศไทย ใช่ไหม
500
สูงสุดในประเทศไทยตอนนี้ ใครอยากจะมานะ อยากมายืนจุดสูงสุด ในประเทศไทยตรงนี้ หนาวมาก โคตรหนาวเลย นี่ครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตสุดยอดมาก อยากให้มา ใครที่ยังไม่เคยมานะ แนะนำเลยครั้งหนึ่งในชีวิต ควรจะมาสักครั้งเลยนี่ไปเดี๋ยวไปเดินเล่นก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานไม้เนี่ยไว้เดินชม ธรรมชาติ ป่าตรงเนี้ยมันจะชื้นตลอดเวลาเลยนะ สังเกตเนี่ยมันจะมีน้ำหยดลงมาใช่ไหมดาว น้ำแบบเขาเรียกหมอกเนี่ย มันจะหยดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ทำดี
นี่ไง มันจะเปียก เปียกตลอดเวลาเลยอ่ะ มันไม่ใช่ฝนตกนะ มันเป็นเหมือนหมอกอ่ะ จบเรียบร้อยดอยอินทนนท์ หนาวมาก โคตรหนาวสูง
10 องศา
สุดและสวยสุด ในสยาม เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย